อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว ปืนนะครับ เป็น Shooter Commander เป็นปืนสวัสดิการสนอสนะครับ ก็เริ่มที่นะครับ นี่เป็นกล่องมานะครับ ก็หน้าตา ธรรมดามาก นะครับ เปิดกล่องเลยแล้วกันเนาะ ก็ กล่องให้มา แบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ตัวปืนก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ จับปืนนะครับ แมกกาซีนเปล่านะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นสไตล์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ขนาด เก้า มอมอ นะครับ ประกับตัวนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็น แบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับพอดี ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ ยิงลาย สวยงามครับ ไกล สูตรหน้าเป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับ สูตรหลัง เป็นแบบ ปรับได้ สวยงามครับ ด้านนี้ก็ นี่นะครับ Commander นะครับ นกเป็นแบบ นี่นะครับ แมกกาซีนที่ให้มานะครับ เป็น เก้า เก้า นัดนะครับ เป็นของยี่ห้อแม็ก เมกานะครับ ก็ เก้า มม นะครับ ผลิต Made in Italy นะครับ อ่า แล้วก็ผมซื้อ ตัวนี้มาใช้นะครับ เป็นของ Wilson Combat นะครับ เป็นแบบ สิบ นัดนะครับ ใช้งานด้วยกันได้นะครับ งานค่อนข้างเรียบร้อยเลยครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลอง ดูนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ จะเหลือแต่ตัว full size นะครับ ที่เป็นรุ่น Super Matte นะครับ ส่วนอันนี้ ตัว Sand Grip นะครับ ของ Sand Recoil Grip by Neo นะครับ ใช้ดีนะครับ มันมีสองแบบ อันนี้เป็นแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ ลายนี้ อีกอันหนึงจะเป็นแบบกระดาษทรายนะครับ จะ หนึบเลยทีเดียว แต่นี้ผม เป็นรุ่นใหม่ก็เลย ลองมาใช้งานดูก็โอเคดีครับ ก็ เดี๋ยว ลองดูกันแล้วนะครับ